สวัสดีครับผมเพชรกับช่วงตอบคำถามลูกค้านะครับสำหรับคำถามในวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการติดตั้ง TOSTEM โดยคำถามถามว่าหากลูกค้ามีช่างติดตั้งประตูหน้าต่างอยู่ในมือเนี่ยเราสามารถให้ช่างติดตั้งของลูกค้าเองติดตั้งเองได้หรือไม่ สำหรับคำถามนี้นะครับลูกค้าก็จะได้รับคำตอบว่าจะไม่สามารถทำได้ โดยพนักงานจะให้เหตุผลว่าเป็นเงื่อนไขของทางบริษัทโดยมีความเกี่ยวข้องกับการรับประกันสินค้า ซึ่งการรับประกันที่ว่าจะอยู่ในส่วนของงานติดตั้งโดยทั่วไปแล้ว dealer จะรับประกันอยู่ที่หนึ่งปีหลังการติดตั้งซึ่งถ้าเกิดลูกค้ามีปัญหาเนี่ยสามารถติดต่อที่ dealer ได้ซึ่งประเด็นนี้นะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้งานติดตั้งของทีมช่างเองเนี่ยเวลางานมีปัญหาต้องการซ่อมแซมแก้ไขก็อาจจะทำได้ยากหรืออาจจะไม่สามารถติดต่อทีมนั้นได้เลยก็เป็นได้ ทาง TOSTEM จึงมีข้อกำหนดให้ทีมช่างที่ติดตั้งนั้นจำเป็นต้องมีสังกัดกับตัวแทนจำหน่ายของ TOSTEM อย่างชัดเจนซึ่งการติดต่อซื้อขายนั้นโดยปกติแล้วลูกค้าต้องติดต่อผ่านตัวแทนจำหน่ายเท่านั้นโดยมีการแบ่งพื้นที่ทำงานกันทั่วประเทศไทย ทีนี้ถ้าอยากติดตั้ง TOSTEM เนี่ยต้องทำยังไงล่ะเดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขกันนะครับอันดับแรกที่ต้องมีแน่นอนคือสังกัดของตัวแทนจำหน่ายซึ่งจะเป็นการสมัครตัวแทนผ่านทาง Lixil ประเทศไทยก็ได้หรือสอบถามผ่านตัวแทนจำหน่ายในพื้นที่ต่างๆก็ได้เช่นกันโดยขั้นตอนนี้จะเกี่ยวเนื่องกับขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือการส่งเจ้าหน้าที่เข้าอบรม ตัวแทนจำหน่ายจะทำเรื่องร้องขอส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปฝึกอบรมที่โรงงานใหญ่โดยการฝึกอบรมนี้มีตั้งแต่โครงสร้างองค์กรส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์และทฤษฎีการติดตั้งต่างๆโดยวิทยากรที่เป็นวิศวกรชำนาญการของทาง Lixil TOSTEM และหลังจากจบทฤษฎีทาง Lixil ก็จะมีเวิร์กช็อปให้ผู้เข้าอบรมได้ทดสอบการติดตั้งจริง โดยจะมีการสอน trick รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการติดตั้งผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องและเป็นไปตามมาตรฐานและการแก้ปัญหาเบื้องต้นกรณีที่เกิดปัญหา หลังจากอบรมภาคปฏิบัติเสร็จผู้อบรมก็จะได้ใบอนุญาตที่ระบุว่าได้มีการฝึกอบรมเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็สามารถรับงานติดตั้งได้ครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมหวังว่าท่านผู้ชมจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ